ถึงปัจจุบัน เป็นคนที่ทุกข์ยากปากหมอง
คุณ
ใจก็ใจดวงน้อย พ่อแม่เอ๋ยกลับบ้านยามใด สอนลูกเรียน หัดอ่านหัดเขียน
โดยก่อนอื่นก็กลับทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะ ว่าสิเป็น FC ทางภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสแกบ้านเฮาคือเก่าทุกคนเลย โดยเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่บ้านน้องปลาเนาะมาหาเพิ่นได้ทุกคนเลยเนาะ กะมื้อนี้กะน้องปลาเพิ่นว่า สิไปเอามะค้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโดยทางสแก้วกะสิพา ก็เลยใส่หมวก <laughs> ฮ้อนแดดพี่น้องเนาะกะ มื้อนี้ก็สิไปเอามะค้อน้องปลาเพิ่นกับน้องมินตา บ่ฮู้ว่าอยู่ไสพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็พาไปผู้พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคทางสแก้วก็สิได้ปรับเป็นกล้องหน้าเนาะโดยกล้องดังพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่กล้องหน้าโอเคปรับเป็นกล้องดังเพราะว่าเบิ่งทางหนทางไปเอามะค้อมันสิไกลดีไกลเนาะโดยไปพี่น้องเอ้ย ไปเอามะค้อนำกันพี่น้อง แต่ทางใกล้ดีไกลบ่ ถ่าแม่บ่ลูก เต้าพากันถ่า โอ้ยแม่ก็เฒ่าแล้วก็ค่อยย่างไปนี่แหละเจ็บแข้งเจ็บขาเนาะ <laughs> ใส่ทางไหนลูก
แล้วไปมิ้นยัง
ไป ป้าพี่น้องเอ้ย โดยผู้ท่านได้ทักทายพี่ FC
สบายดี
โดยผู้น้องมินตา โดยไปลูก
ไปใช่นี่ บ่น้องปลา
มุกข้อ
เอามาเคาะ
ให้ต้นคอเด้
ไก่หน้าไผหน้าไผ
เขาบอกว่าเนาะผู้เฒ่า
เพิ่นบ่ให้บ่
ถ้าเขาจะให้ขึ้นแล้ว
ทงไห้ทงน้ำมือ
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
ต้นเดียวนี่
เอา ไปนี่ไผสิขึ้นนี่
เดี๋ยวเลยสิหับขึ้นแล้ว
น้องมินตานี่ ขึ้นได้สมบ่ อันนี้บ่ลูกนาเจ้านะ ป้าสาวแก้วก็บ่เคยมาเลาะนาน้องปลาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นครั้งแรก มาเลาะนาเลยแหละมื้อนี้ เอ้าอย่ากลัวบ่ซั่นกว่า คันครูบ่แตกบ่ใหญ่เด้เพิ่นเว้า
ปล่อยมัน
โอ้ ทางห้องทางลำไปกันเลย น้องปลา มีหนองสั้นเจ้าบ่ได้สอนหมูฮวกบ่ลูก
มีแต่ลูกพอดู
ลูกปลาดุก โอ้ย เจ้าอย่าเอามันเด้อ สาไว้ให้มันใหญ่ โอ้ย อย่าว่ามีมุกฮวกเลย ฮวกกบบ่มีบ่ ปลากะ กะน้องปลาคืองามแท้นี่ น้อง มื้อนี้น้องปลาพาเลาะทงพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าทงไปฮอดไส อันนี้น่ะน้องเจ้าบ่นี่ คือบ่ดูดดำซะ ซาเอารถ โซ่บ่มีบ่ กาเพิ่นงามแท้นี่ โอ้ พอดีมัดมุ่นได้น้องปลาเอ้ย อ้าว สามตาเท่านี้บ่ อ้าว พออยู่บ่เลย ป้า ผักขะแยง ผักขะแยงแกงใส่หน่อไม้เด้ ก็มาข้อบ่ ใช้ต้นข้อนะ โอ้ ดกคักอะดีนี่ ป้าดโต พี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องปลาพาเลาะทงคักขนาด พูน <laughs> ทั้งห้องทั้งลำ โอ้ น้องลองมินตา มันยังเฮ็ดบ่ คิดว่าบง คิดว่าอันเฮ็ด คือมารกแท้หมากข้อนะ หมากกำไยจังนะ
พ่อ หมากกำไยสม
ใกล้เที่ยงเพิ่น เพิ่นบ่ให้บ่ ขอนะเพิ่นบ่ พี่น้องเอ้ย ป้าคือมาขอไก่แท้
ขึ้นให้แน่ ขึ้นบ่เป็น
ป้าตะ เอิ้นขอแต่ไก่ดี ย่านเพิ่นให้
ดำนาละบ่ ไปดำนาใส่แต่งนา
ป้าตะ ห้องคัดทิพย์ แถวนี้ โอ้ แถวนี้เพิ่นผูกอัน ผูกงัว ผูกงัว ผูกควายใส่ไฮ่นาเนาะ มึงในสะบัว นาเพิ่นก็งามนะแบบนี้ อ๋อ มายัง มายังบัดนี้ มายังบัดนี้ เอา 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 มายังหยอกกันยังบัดนี้ อ๋อ กลัวหมากกำไยผู้ พี่น้องเอ้ย โอ้
ให้ไม่แช่แม่นเด้น้องละ
โอ้ยมันขึ้นบ่ได้ดอกมินตานะ
ใส่เสือไปนะใส่เสือ
เอ้า คือแก้เสือโลกนะ
ใส่เสือไป
อ่ะทักทายดู สบายดี
สวัสด
เอ้า
ี
โอ้เพิ่นอุ้มนั่นไว้อยู่เพิ่นอายพี่น้องเอ้ย โอ้โห ป้าน้องมินตาขึ้นเก่งแท้นะ โหพี่น้องเอ้ย
จับมันๆเด้อน้องลาเอื้อยว่าให้เอาไม้แส่มาแม่นเอานี่
เอาเป็น บ่ได้สิแตกแล้วเพิ่น
ชุกแล้วบ่มา
จับมันๆเด้อลูกเด้อ
อย่าลงมาก็อย่าไปที่ดินนะพ่อ
เจ้าอย่าป้าขี้ดินเด้อ
เจ้ากูไปที่ดินว่าอยู่ไหน
<laughs> น้องลูกปลานี่มีแต่ว่าขึ้นบ่ได้แผนการสูงขนาด
อืม
โอ
อารมณ์ดีเด้ทางน้องปลา
้เนาะ
ห้องเพลงมึงดูนะน้อง
เอาได้อยู่บ่ลูก
ป่า
ได้อยู่
ร้องให้พักมึงดู
เบิ่งแตนเด้อ
มาข้อในห้องเพลงอะไรป่า
เบิ่งแตนเด้อน้องละ คุณป้า
ระวังตอระวังแตนเด้อ
ลิงลิงลิง
ลิงกับบ่ปาน
ลูกเด้อ
วิววิววิวลิง
<laughs> ตรงไหน
แบบมาเพิ่นเคยขึ้นต้นไม้นี่
แม่น
คันคือโอ้ยคันคือข่อยนี่ไปแล้วแล้วนี่
อ่าน
สุกแล้วบ่มาข้อต้นนี่
ที่ได้ แต่แม่นแล้วเนาะ
แม่น
มึงไม่เห็นบ่
มีแต่ตุน
มันยังตูนนะ ฮะ
เอาสระแอนตัวแตนสระอูนตัวตูนด้วยเนี่ย
อ๋อแถวนี้ก็มีโคกเนาะ
จับขู่เด้อน้องปลา
ป้าแถวนี้เนาะพี่น้องเลยพี่น้อง
เก็บมาข้อเด้อเจ้า
เป็นป้าเป็นโคกเลยแถวน่ะพี่น้องเลย
ค่อยคิดละค่อยอยากจะกินเลย
เพิ่นบ่ให้ติน้องปลา
ได้ผู้เจ้า
บ่ให้บ่ลูกโอ้บ่เพิ่นว่า
ยันแม่เราเด้ อันนี้เราบ่จักได้เรายังน้อยอยู่ยันแม่เราผู้
น้ำไม่เท่าจ้ะบ่
น้ากระเจ้าก็ยังบ่ได้ไถหุ่นนี่เนาะน้องปลาเนาะ
แบบแถวนี้แดงกว่าทางเฮาเนาะ ทางเฮาแถว
เอาผู้เอื้อยนำเด้อ
ระวังลูกเด้อ โอ้
เอื้อยสิเอาเมื่อเอาเมื่อ
ลกให้กลัวหมักลำไย
ผ่ากระเจ้า
นี่ได้ลูกอ่ะ
ชอบบู
บ่ได้ได้น้องปาน ว่าสิเอาเมื่อเพิ่นว่าบ่ต้องเอาลงมาหลายเด้อเพิ่นว่า เหือแตะเหือแตนหน้าแดงหุ่นๆเชิญว่าสิลำหน้านี่ ลำหน้ายังสิกลัวนี่
คอยดำนาคอยบ่ได้
ถีบลงมาเลยลูก
คอยจะมีคอยนุ่งเสื้อแขนยาวเสื้อห่อหนาว
ฮะ เสือห่อหน้าอีก
แต่หายใจ
เอ้าเ
เจ้าย่านยัง
บ่
กือบ
อะฮะ
<laughs> น้องปลาเกือบถูกหัว
ตัวข้อยก็ห้านั่นลงมา
โอ้ยตัวนี้ลูก ขั้นเลยต้นข้อมันบ่ใหญ่เนาะ
พอดีกอดหุ่มบ่
บ่ค่อยว่าถ้าว่าเฮามีแสกอะมันต่ำอยู่สะบัวน่ะ
แม่น แม่นเอา
แม่นนะมันแม่นเอามันเป็นพั่วแบบนั้นเด้ เฮาก็สิได้อยู่เนาะ
แม่น เพิ่นสิแต่งแก้วแบบไรเด้นี่น้องปลาเมื่อแล้ว
คอยบ่
แม่น
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลา ชื่อกระปลาอยู่แล้วยังสิแต่งน้ำกัน
เอ้านี่ได้ลูกตัวนี้
แก้ว น้ำปลาอยู่
เขาเรียกความขาดความเค็มอะนะ
ขาดคมเข้ม โอ้เจ้าจะกินได้เด้อเนาะนาง
ขาด
ไปแม่นางเมื่อใส่เสื้อใส่เสื้อไป
ไปลงหนองปะ ไปที่นั่นหนองตัวปะ
คุณทางผู้เด้อน้องปลา
ฮักเอาโตสีดกลกแน่ด้วย
โอ้ใบแก้วเพิ่นเบิ่งนกเพิ่นโซสเต็ปผู้ใด ผู้
น้องปลาเฮาก็เป็น
โอ้ยไม่แช่ตั้มน้องปลาเอ้ย
มือกล้อง บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
ตั้มเขาก็ต้องแม่นเอาตัวตั้มเนาะ
เลย
วันนี้น้องปลา เป็นมือกล้องให้มื้อนี้
ใช่ดอกเนาะลูก
โอ้ทั้งโค่นทั้งกล้องเลย
ทั้งพ่อนทั้งห่อนพ่อนทั้งย่อ
เดี๋ยวเสียงให้เบิ่งข้างหน้าเลย บางกล้องก็ค่อย
มองรถนะ โอ้ยปลดหมวกก็ได้ลูกปลาเด้อ
เลย เบาๆเด้อ
เดี๋ยวบ่เห็นเลยเดี๋ยวบ่เห็น
อยากไล่อันโตมันดกอยู่นะแต่ว่าไม่เสร็จอันสั่น ใส่ดินก่อน
ไม่กันซะ
บ่มีไม่เสร็จนะยาบ่ลูก บ่มี
เอาบ่ขุดมาไว้แด้ดอก
ถ้าว่าเอาสูงมันก็สิคายอยู่ตัวนี้เนาะ แต่ว่าต่ำนี่ติมันสิบ่ได้ลูกปลาเลย ว้าย โอ้ยบ่ได้ลูกปลาเลย
อ้าวค่อยเมนมา
ฮะ บ่ได้ลองหัวลูก
กุ้ย
ตกใจละผากบัดนี้ อันตราย
<laughs> เดี๋ยว
ให้บัดนี้ ให้เอาอย่างเด้หัวบัดนี้
เอามาเคาะ ไป
ปืนสบายนะน้องปลานี่มาข้อกันหน่วยน้อยๆนี่
พอโอเคเอาให้น้องปลา เป็นคนนั่นบัน เอา
น้องปลาเป็นคนเก็บบัดนี้
น้องปลาเป็นคนเก็บ
<laughs>
พี่น้องเอ้ย โอ้ แม่นก็เฮ็ดแม่นเฮ็ดจังไดไม่เสียนตำ
อ๋อเนาะ
ทีมลงมา
ยังบ่พอบ่
จวดแล้วนะ
นี่ได้น้องปลา
สายจวด
ถิ่มลงมาถิ่มลงมา
ย่อง ลงมา
กินได้เฮ็ด
ตกใจอิ่มผู้แน่นอนน้องปลาเนาะ
มายังทางดองทางลำเดี๋ยวนี้ฮะ บ่ ห้องไล่ละบ่อันเพลงอันที่ว่า FC ไทยส่งมาให้นะลูก
บ่เป็นกับ
บ่เป็นซัก อะไรจังว่าบ่เป็นน่ะ
บ่เฮียนหัดเนาะ
เย็นก็ค่อยเมื่อยนะ
เมื่อย
ห้องมือได้ก็บ่จือจักเทื่อน
บ่แบบว่าอัน
ทำนองมันง่าย
แบบว่าเฮาบ่มีผู้พาอันว่าหัดเสียงหัดหยังเนาะ มีผู้พาเฮ็ดทำนองหั้นนะ
ใส่สิเครื่องคู่แล้วมาเคาะ
เครื่องอะไรสะบัวไว้ผู้
ยังอยู่ยังอยู่
พอแล้วมีพอแล้วไปใส่บัวบ่ลง
พุ่นเอาไหมเอาไหม
พอแล้ว
ขวดนะ
พอแล้วป่ะพอแล้ว
อ้าวแม่บอกอยู่พอแล้วพอแล้ว ตาโต ยันสะบัวเมื่อคันแม่เอาเมื่อได้ซะ ฮะ บ่ให้แม่เอาเมื่ออีก ตาโต
มันคือบ่หาเมื่อยันมีแต่กราฟใช่บ่
เสียเมื่อให้กินอยู่พี่ได้เนาะ
แซ่บเนาะให้สิบ่อยากเอาเมื่อเฮ้ยโอ้
ชาปูชาปูชาปูปูชาปู
แซ่บบ่สบัว ผู้
นี่
ปู
ผู้
นี่นี่
ปูปูปู มินตา กินบ่ขอ กินบ่ กินบ่มินตาขอ
ยังขอยังบัดนี้
ฮะ
ข้าว
เขา
เอา
<laughs>
เจ้าเริ่มอยากอีกแล้วบ่
ก็อยากเลยนะ
ป้าคุณลงมา
อยากข้าวอีกเด้ พาได้กับข้าวกับหยังตอนเที่ยงนี้ลูก
เพื่อไตเพื่อแตนบ่มีห้างแตนบ่น้องละ
จะรอเขาเก้าเขา
บ่มี เออคือว่าแหละขึ้นเรื่อยเนาะ
เอา
เคยขึ้นเด
เวลาได้
้เพิ่นกะ ถ้าต้นที่เฮาบ่เคยขึ้นนี่มีเด้นี่
ไปจับลอยไปคบกัน
ปูน ลงมาสบายเนาะลูกตูดลงมาเลยนี่
ที่คนนอนเฝ้าอยู่บ้านคนสำราญ เลยกันดีดี ไปห่างกับเขา
อารมณ์ดีเด้อ ระวังเด้อบัดนี้
แต่งเองบ่เพลงนะ
หมดแล้ว
ไปแต่งให้
ขึ้นไล่แล้วล่อง
คือได้แล้วก็
<laughs> ขึ้นไล่แล้วล่อง
ชีวิตของคนบ้านนา เกิดมาอาภัพยากจน พ่อแม่ขายให้ขายนา
อย่าว่าดอก
ส่งลูกมา
สิเอายัง อย่าว่า
ขายหมดเลยติ
เรียน ต่อ
เออ ชิงชิงชิง
บอกแล้วว่าเฮียนบ่จบเอาผัวเนาะ
ถึงปัจจุบัน
ขายหน้าแต่เฮียนจบเอาผัว
เป็นคน ที่ทุกข์ยากปากมอง
ปูน
ใจ ก็ใจดวงน้อย พ่อแม่เอ่ยกลับบ้านยามใด สอนลูกเรียน
อืม
หัดอ่านหัดเขียน
ไปแล้วบ่
ฝึกร้อง
ลูก
ฝึกรำ
ป้าเต็มคู่ดีได้นี่
กับ
คุณดอกหน้าไป
อาการของคนบ้าน
ใส่เบิ่งดู ยิ้มดูยิ้มดูน้องปลาหน้าบูดแท้นี่
เป็นคนปัจจุบันแถวบ้านนา
คุณ
แต่
ผู้เล่าขึ้นโดทั่วยุ่งหัวยองอยู่
เปิ้นโลนอยู่ลุ่มรถทั้งล่องทั้งลำ เก็บลูก
เต็มที่แล้วคุณเผื่อแล้ว
ลูกเป็นลูกสาว ที่บ่เอาไหน ได้แต่ยืนไว้
มันหลุดมาแล้วแบบนี้มาอยู่หุ่มคอร้องเพลงเนาะ
ใจวอนวอนวอนคิดฮอ
บรรยากาศ มันกับพ่อห้องแล้วบ่บัดผู้น้องมินตาบ่พ่อห้องแล้วเราเมื่อยปีนต้นอัน
ด
มะเคาะ
อับบ้านยามใด เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ ดีใจ คิดถึงวันที่แม่
ป้าเจ้าว่าบดอยู่บ่ลูก
อุ้มท้องลูกมา
ทีนี้อันนี้ได้เขาเอิ้นมาเครื่องคุเครื่องคุบัดนี้
จนฮอด 9 เดือน
อ่ะนั่งลงน้องมินตาฟังเพลงนี่ นั่งลงนั่งลง
เมื่อแล้ว
เฮ็ดนี่เฮ็ดเงียงมาให้เห็น
เออ
โอ้ยมานะ
ยามกว่า
เอ้ามันเห็นทุกคลิป สิถ่ายรูปเลยไล่ออกแน่น้องมินตา
ยาม
โอเค
เอาดีๆเอาดีๆแม่ท่านได้ถ่าย หนึ่งสอง
มินตาขอหน่อย
เออเฮ็ดฉันแล้วเออ
เฮ็ดดีๆแหละเอออ้าค่ะ
เฮ็ดจับดีเฮ็ดจับดี
เห็นอันนี้
แล้วก็ปิ้นหน้ามา
นี่เห็นอันนี้
ปินหนามา
เอาเห็นอันนี้ เอาไว้เอาไว้
บัดนี้
ปลูกข้าว ปลูกพังบ้านเรา
ค่อยก็ว่าหมวกค่อยไปใช้
จักอยู่ใจหมวก
พอแล้วพอแล้วเต็มคู่แล้วไปเมื่อ มาหมวกนะขอยืม
เจ้าผู้เจ้าพ่อเขามาแล้วไปแล้วค่ะ
มา
โอ้
เจ้าของคนมาแล้วแล่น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 
แมนแมนผู้ แลนแลนผู้
แล่นลักมาก็
<laughs> ลักมาข้อแล้วผู้
ไปแล้ว เอาป้าแล้ว
จักไปทางใดคนลักมาข้อก็ดี
เจ้าของคนมาแล้วเนาะคอบัดคอน้ำลูกสาวเพิ่น
เอ้าคอแบบทั้งเอิ้นทั้งเอาอะ
สาวให้เนาะ ยังไต่ฟันมาบ่วันนี้
ป้า ด
น้องปลาแดนพบเขาป่าเลยเจ้าของมา
ตกกับปลา โอ้
ให้น้องปลาเฮาได้ไปเบิ่งดู
เจ้าของหน้าเพิ่น ป้าเพิ่นแดนดีกับน้องมินตาพี่น้องเอ้ยเนาะ
คอบัดคอน้ำลูกเพิ่น
เพิ่นเห็นเจ้าของมาโดดแล่นเข้าป่าบ่ฮู้เมื่อ จักไปทางใด
ออกมาเด้อออกมาเด้อบัดนี้
<laughs>
ออกมาออกมา คุณชอบทางคุณนะบ่
จักเด้อบัดนี้
เนาะ เฮียนเห็ดเด้อจากแก้วบัดนี้
น้องปลา ผู้
หาแน่หาแน่
โอ้เจ้านี่บ่ได้เด้อเจ้าเด้อมารักแล้วเฮ็ดให้ข่อย อันรับหน้าแทนผู้ โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
พูนบายบายก่อน
เลย
แบบเพิ่นรักแล้วก็บ่กล้าได้สะบัวให้เฮาได้เป็นคนรับนะ
แมน เนาะ
โอ้ยว่าหยอกกันพี่น้องเห็นเนาะ โดยหาเก็บผักกระแยงมือใส่ซั่วมาข้อบ่
เอาคือสร้างว่าแบบนั้นบัดนี้
เอาไปว่าเฮาตำกาบมันนะสะบัวแล้วก็เอาผักกระแยงใส่ตำมันหอม
ก็แซ่บได้สะเนาะ
แม่น
มีได้นี่
เด้น่ะมีเด้นี่นี่ ผักสะแยงพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้
อยู่ประเทศไทยเพิ่นเอิ้นผักหยังสะบัว
ค่ะแกง ก็จะแย่งคือกันบ่ข่อยกับบ่ฮู้คือกัน
ผักแยงคือกันบ่
งามแท้เมืองลาวสาวลาวพี่น้อง
อ่ะลองเพลงอีกเด้อ
เอาลูก
คืนฮอดสิของ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนี่ผักขะแยงกันคันสิเก็บนะ
มันเด็ด
แม่น
นุ่นน้องบ่เคยลืมเลยปะ
พอนะฮ้อนแดดนะแม่ว่ะ ไปพอแล้วลูกไป เอาฮ้อนแดดพากันบ่ได้ใส่หมวก
อาจตะปือยะเอ้ย เห็นแล้วใจหา
จังไรเฮากะสิกลับแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันน้องละ สบายด
โดยสบายดี
เนาะทางน้องปลาเพิ่นกะสิกลับไปเด้อโอ้ย
ี โดย
บายบายบาย
บ๊ายบาย อ่ะโอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทางสาวแก้วกะ ได้ไปเอา หมักข้อเนาะมื้อนี้น้องปลาพาไปเอาหมักข้อพี่น้องเอ้ยหน้าอีกทงหนึง หน้าเจ้าของหน้าเพิ่นบ่อยู่ ซ้ำลกไปลักเอา <laughs> แต่ว่าขอมลูกเพิ่นบัดพ่อเห็นเจ้าของมาหวยน้องปลาก็แล่นปุ๊บ เขาป้ากับน้องมินตาป้า อีกอย่างมื้อนี้เพิ่นก็พามาเลาะให้เลาะหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้ากาเพิ่นตานั่นคือแดงแท้ สงสัยใกล้สิตายเลยเด้อนะ โดยโอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย FC เบิดสุขุสุคนเนาะผู้น้องปลากับน้องมินตากะเลินหน้าไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย โดย กะฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามรับชมคลิปนี้นำแน่ พ่อเป็นกำลังใจให้สาวแก้ว สร้างคลิปต่อๆไปทุกคนเลย โดย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคนเด้อ